สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ และก็ชาวสองธาตุลมด้วยนะคะ เรามาดูซินะคะว่า ในช่วง 30 วันนะคะ เดือนสิงหาคมไปถึงกลางเดือน สิงหากันยานะคะ ความสัมพันธ์ของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรที่เพื่อนๆต้องรู้นะคะ ขอดูไพ่ประจำตัวของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ไพ่ประจำตัวได้อะไรเอ่ย ไพ่ Tower จะมีการเปลี่ยนแปลง ในไพ่เป็นประจำตัว นะคะ อาจจะมีอะไรปุ๊บปั๊บด่วนเข้ามานะคะ เหมือนกับ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่รู้สึกว่ามัน อ่ะขอดูไพ่ประจำตัวเขาหน่อยนะคะ เหมือนคุณอยากจบ อยากจบในความสัมพันธ์แล้วอะ เพราะคุณรู้สึกพัง นะคะไพ่ Devil นะคะ โอ้โห อารมณ์มาคุล้วนๆเลยนะคะ ต่างฝ่ายต่างอารมณ์มาคุนะคะ อารมณ์มาคุลมธาตุลมนะคะ Devil ราศีมังกรได้นะคะ ระวังการเอาชนะกันนะคะ แล้วก็ระวังการใช้อารมณ์อย่างแรงเลยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม เพราะเพื่อนๆรู้สึกอยากจบ แต่เขาอยากดึงไว้ Devil เป็นการถือโซ่นะคะ ดึงคุณไว้นะ <laughs> เหมือนเขาไม่ยอมอะนะคะ ยังไงเขาต้องดึงคุณไว้อะ คุณอยากจบ แต่เขาไม่ยอมจบอะ แล้วรู้สึกว่าใครหึงหวงใครด้วยนะคะ ทำไมเพื่อนๆของเราถึงอยากจบในช่วงเดือนสิงหาคมขอดูความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์เป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนั้นเด็กถือดาบ The Star ราศีกุมได้นะคะ ไพ่ Lovers Queen of Cups ขอดูอดีตที่ผ่านมาหน่อยค่ะ Judgment สองไม้ Knight of Cups Six of Swords นะคะ คือไพ่ประจำตัวของเพื่อนๆชาว ธาตุลมของเรานะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณดูความสัมพันธ์แล้วมันไม่น่าเป็นไปได้ หรือมันไม่สามารถพัฒนาได้ แต่คุณมีความรักเขานะคะ คุณรักเขาคุณอยากดูแลอยาก support เขานู่นนี่นั่น แต่การกระทำมันเหมือนกับว่าคุณ action อยู่ฝ่ายเดียวนะคะ คือคุณ action อยู่ฝ่ายเดียวแบบเนี้ย คุณอยากจบความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ เหมือนอยาก move on อะนะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ซึ่งเจทีคิดว่านะคะ อดีตที่ผ่านมาของคุณ คุณเจอความสัมพันธ์ toxic นะคะ เจอความสัมพันธ์ toxic มันเหมือนจะ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงประมาณนั้นนะคะ อาจจะมี judgment อาจจะมีใครมีคนของตัวเองไหม ชาวธาตุลมนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันหน่วงคุณอะเอาออกจากหัวไม่ได้นะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ มีความรู้สึก มีความหวังในความสัมพันธ์แหละนะคะ เหมือนรอคอยรอพบ รอเจอรอเข้ามาหา รอแล้วรออีก มันไม่มีเวลานั้น มันไม่มีโอกาสนั้นนะคะ การรอไม่ได้ที่จะ ชาวธาตุลมของเราบางคนนะคะ อดีตที่ผ่านมาเห็นไหมคะ รอคอย มีแบบอยากเจอกันอะแต่ไม่ได้เจอบางคนรักออนไลน์เดทออนไลน์ได้ด้วยนะคะ The Star นะคะไพ่ราศีมิถุน Lover นะคะ อาจจะมีฝ่ายใดที่ เป็น connection แบบไม่ชัดเจน ยังมีพันธะเก่าๆอีกยังไม่หลุดยังไม่อยากขาดก็ได้นะคะ เหมือนเขาให้คุณรอเขาเหมือนเขากำลังจะจบแล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ บางคนนะคะ บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ return กลับมานะคะ reunion นั่นเองนะคะ กลับมาหากันอีก ก็ได้นะคะ ซึ่งมีความรู้สึกผูกพันอยู่นะคะ ในกรณีนี้ลึกซึ้งแล้วด้วยนะคะไพ่ Lover Queen of Cup คุณดูแลเขาดี คุณรู้สึกคุณ nice เขาตลอดนะคะ ส่วนตัวเขาเองเหมือนเฉยๆ เหมือนไม่ต้องการความสัมพันธ์นี้เริ่มต้นเท่าไหร่ แต่เวลาคุณจะไปนะคะ อดีตที่ผ่านมาก่อนนะคะ เวลาคุณจะไปหรืออะไรเงี้ย เขาจะเข้ามา nice คุณ ดึงคุณไว้แบบนี้ มันเป็น toxic relationship มันเหมือนอดีตชาตินะคะ นะคะ และอันนี้เป็นอดีตนะคะ เจทีเล่าให้ฟังว่าอดีตคุณรอคอยเขา คุณรู้สึกว่า just คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับ มันไม่น่าจะเป็นไปได้หรือว่าคุณจะ move on ดีด้วยนะคะ ระวังนะคะ อารมณ์มาคุล้วนๆเลยค่ะ เด็กถือดาบ คือคุณจริงจังอ่ะ คุณจะเอาจริง คุณจะทำให้ คุณจะไฟในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันเหมือนกับ คุณจะไฟในความสัมพันธ์นี้แหละ The Star คุณอยากอิสระนะคะ คุณอยากอิสระ คุณอยากเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาหาคุณ เจทีขออนุญาตนะคะ เจทีขอดูตัวเพื่อนๆในช่วงเดือน 30 วัน เจทีขอขยาย อันนั้นคืออดีตนะคะ อันนี้คืออนาคตที่เจทีจะขยายภายใน1เดือนนะคะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดวันเสาร์ก็ได้นะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญอาจจะเป็นเด็ก รักต่างวัยได้ด้วยรักต่างวัยรักทางไกลได้ด้วยนะคะ ต่างชาติก็ได้ด้วยนะคะไพ่ของคนเกิดวันเสาร์เด็กถือเหรียญ ชาวธาตุลมของเราจะทำให้เขารู้สึกเสียดายนะคะจะทำให้เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีเขาคุณก็อยู่ได้นะคะ แต่ไพ่ Lover Queen of Cup เนี่ยนะสี่ถ้วยเห็นไหมคะคุณจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณอยู่ได้คุณไม่จำเป็นต้องมีเขาลุกขึ้นมาไฟมาปฏิวัติตัวเองนะคะทำตัวเองให้สวยดึงดูดคนอื่นๆนะคะถ้าจะพูดหนึ่งกรณีก็คือทำให้เขาเสียดายนะคะถ้าเขาไม่สนใจคุณจริงๆประมาณนั้นนะคะมีการ action จากฝั่งคุณ เหมือนฉันสวยฉันเลือกได้และฉันจะไม่ต้องเป็นจะต้องมารออะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันทำให้ ความรู้สึกคุณพังนั่นเองนะคะต้องระวังดีๆนะคะดูแลตัวเองด้วยนะคะชาวธาตุลมของเรานะคะอารมณ์มาคุพร้อมจบพร้อมไฟ เนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ เหมือนกำลังจะแบบ กดอารมณ์ตัวเองข้างในแบบดีฟมากๆนะคะ และสี่ถ้วยพยายามจะไม่คุยกับเขาพยายามเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามา ในความสัมพันธ์ด้วยแล้วก็เหมือนจะไม่ยุ่งกับเขาอะไรแบบนี้นะคะมาดูตัวเขาหน่อยค่ะ เหมือนจะเอาชนะเขาอะนะคะ เขาดูตัวเขาหน่อยนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เลยตัวเองชาวธาตุลมนะคะรู้สึกคุณจะมีเสน่ห์ด้วยนะคะ The Star เข้ามาแล้วนะคะ และมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วย Lover และระวังนะคะที่จะไปแบบ18บวกเร็วมากนะคะเพราะชาวธาตุลมของเรา ภายใน30วันนี้จะมีเสน่ห์มีออร่ามากนะคะรู้สึกว่าจะดูแลตัวเองดีด้วย Queen of Cup หันกลับมาดูแลตัวเองหันกลับมา รักตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะแต่คืออารมณ์อยากจบอะอยากไปแล้วขอดูเขาหน่อยค่ะ เขาเป็นคนมีฐานะทางสังคม เขาเป็นคนที่ ถ้าในกรณีหนึ่งไพ่เก้าเหรียญเนี่ยเหมือนเขามีกำแพงกับเพื่อนๆของเราอยู่แต่ Devil เป็นไพ่ประจำตัวเขาแต่เขาขอดูหน่อยค่ะ เขาจะทำไงกับเพื่อนของเรา ไพ่ของราศีมังกรนะคะ Queen of Swords พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้ด้วยนะคะตัวคุณอะ Two of Cups อ่ะ นะเจที่จะบอกนะคะหนึ่งกรณีนะคะถ้าเป็นความสัมพันธ์เหมือน ตัวเขานะคะเหมือนมีพันธะอยู่นะคะเจทีคิดว่าไพ่เก้าเหรียญนะคะ มังกรตัวนี้บินพยายามบิน หาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนมันเขาสับสนในตัวเองนะคะเขาสับสนตัวเองไพ่ใบนี้มันจะมีอีกใบหนึ่งในสำรับก็คือหันหน้ามาทางนี้ แต่อันนี้เหมือนเขาสับสนอะนะคะเขายังงงกับตัวเองอยู่นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมเขางงกับการ action ของคุณนะคะ <laughs> แต่ไพ่ Devil ขึ้นมามันบ่งบอกว่าเขาหึง Two of Cups เจทีคิดว่าเขาจะ action บางสิ่งบางอย่าง Queen of Swords นะคะ มีคำพูดบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าหึงเพื่อนๆไหมนะคะ Two of Cups ขอดูเก้าเหรียญหน่อยค่ะไพ่ The World ไพ่ห้าไม้ไพ่ของ Scorpio ราศีพิจิก ไพ่ของ Death นะคะ ตัวเขานะคะ จะพยายามที่จะทำให้คุณรู้สึกดี จะพยายามไม่ทะเลาะพยายามจะเงียบนะคะ ทั้งที่ตัวเอง Devil คือเขามีความรู้สึกยังไงนะคะ เขาก็จะไม่ทิ้ง choice นี้ไปนะคะสำหรับกรณีอ่ะความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ คนรักเก่าๆ ยังวนอยู่ในชีวิตคุณอยู่นะคะเจทีคิดว่าก็ยังวนอยู่ยังไม่ action อะไรมาก แต่เหมือนจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นสำหรับคนเก่าๆนะคะ ความสัมพันธ์เก่าเพิ่งเลิกเพิ่งทะเลาะกันเพิ่งจบเพิ่ง fight กันค่ะมีการกลับมาคืนดีพูดคุยกันอยู่นะคะ แต่ยังไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่ ส่วนตัวเขานะคะไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงคนที่มีอิสรภาพทางการเงินนะคะ แล้วก็มีอำนาจนะคะ มีบารมีด้วยนะคะ แล้ว Queen of Swords ขึ้นนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวง Two of Cups รับไม่ได้ที่คุณจะไปคุยกับใครไปโน่นนี่นั่นกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ Devil ไพ่ประจำตัวเลยนะหึงหวงดึงรั้งไว้ Two of Cups ให้คุณอยู่ในชีวิตเขา เพราะเขาถ้าคุณตัดจบความสัมพันธ์ Tower หรืออะไร เขาจะมีความรู้สึกไม่โอเคทันที เพราะว่าเขาหึงนั่นเองนะคะ เพื่อนๆของเจทีเขาเสีย choice ที่ดีแบบคุณไม่ได้ไพ่ The World ห้าไม้เขาจะไม่ทะเลาะนะคะ แต่เขาจะยอมคุณ ไพ่ของราศีพิจิกนะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมคน เป็นคนที่ไม่ยอม แต่เขาจะพูดในลักษณะของเด็ดขาดบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในกรณีนี้เจทีคิดว่า คุณรู้สึกดีอ่ะ คุณรู้สึกดีที่เขา action นะคะ Two of Cups Queen of Cups คุณรู้สึกว่าเขาให้ใจคุณมากนะคะ ก็ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ก่อนที่เขาจะ action นะคะ Two of Cups บอกความรู้สึก หรือทำให้คุณรู้สึกว่า heal ขึ้นนะคะ มีความหึงหวง เพราะคุณสวยขึ้น หล่อขึ้น และรักตัวเองมากขึ้น และไพ่ The World เก้าเหรียญ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เพื่อคุณ แต่อาจจะต้องให้เวลาเขาหน่อย มันจะมีการ แบบ ไม่ถือสา ไม่เอาเรื่องเอาราวทั้งที่ไพ่ขึ้นเสียนะคะ ก็ระวังการจบความสัมพันธ์แบบทันด่วน Death Two of Cups นะคะ จากคุณ มันทำให้เขารู้สึกสับสนงงนะคะ งงในการกระทำของคุณด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะพูดดีกับคุณ เขาจะทำให้คุณอ่อนลงนะคะ คนคนนี้เขามีวิธีพูด Two of Cups ให้คุณรู้สึกเย็นลง เพราะฉะนั้นนะคะ คุณอยากจะจบ แต่เขาจะดึงคุณไว้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ Two of Cups ไพ่ธาตุน้ำ ขอดูเขาจะ action อะไรคะ การสื่อสาร ไพ่กองนี้เขาเป็นคนสื่อสารเก่งไหมคะ หรือตัวคุณก็ได้นะคะ เขามี action การสื่อสารมาหาคุณ นะคะ คุณตามส่องเขานะคะ ไพ่เก้าเหรียญ ไพ่10ถ้วย มีการ action ด้วยนะคะ มีการพูดให้คุณรู้สึกดี เนี่ย Two of Cups เขาจะเหมือนจะทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย เราก็รักเธอนะ แต่แค่เรา ยังไม่อิสระ จากบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวถ้าเราอิสระนะคะ เราอาจจะได้อยู่ด้วยกันนะคะ ให้เวลาความสัมพันธ์นี้หน่อย เพราะตัวเราเองเก้าเหรียญนะคะ อาจจะ มีสภาวะของ คนที่ งานเยอะ การเงินก็เยอะ ยุ่งวุ่นวายนะคะ พอมาตัดความสัมพันธ์แบบเนี้ย เราไม่โอเคนะคะ ถ้าจะพูดถึงกรณีเพื่อนๆ judge เขานะคะ Queen of Wands Judgment นะคะ Devil ขึ้น ดู The Magician มีการ action จากฝั่งเขานะคะ ชาวธาตุลมนะคะ action ไหมคะ การพูด The Magician Devil นะคะ เจทีไม่รู้อะไรแต่ไพ่สองใบเนี้ยมันเหนือธรรมชาตินะคะ มันเหมือนกับจะทำให้คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้อีกครั้งหนึ่งไพ่ Devil ขึ้นที่ไพ่ประจำตัวเขานะคะ ขออภัยนะคะ ต่อนะคะ เจทีไม่รู้ว่าเขาจะ action ยังไง แต่การ action ของเขามันเหมือนกับเขามีแผนอะ <laughs> นะคะเขามีแผนที่จะดึงคุณไว้ในระยะยาว แบบคุณปฏิเสธเขาไม่ได้นะคะ เป็นการวางแผนโดยเฉพาะ ซึ่งมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าอบอุ่น Queen of Cups การ action ของคุณครั้งนี้ได้ผลนะคะ คุณทำสำเร็จ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ Devil นะคะ เขาคนนี้เป็นคนฉลาด เขาคนนี้นะคะ ถ้าเขาคิดจะจีบใครหรือเขาคิดจะดึงใครไว้ในชีวิต แน่นอนเขามีของนะคะ อันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือการ action บางสิ่งบางอย่าง คุณเคลิ้มได้แล้วกันนะคะ Lover Queen of Cup นะคะ มันเหมือนเขาจะทำให้คุณไปจากเขาไม่ได้นะคะเพราะไพ่ใบนี้กับใบนี้มันเหนือธรรมชาติหมดเลย3ใบนะคะ ถ้าเจทีอ่านตามพื้นดวงหรือว่า อ่านตาม ในไพ่ของพื้นดวงเปิดพื้นดวงลูกดวงเจทีจะบอกเลยลูกดวง ไพ่ของ Just Devil The Magician นะคะ เขาอาจจะมี รอยสักเมตตามหานิยม Queen of Wands เสน่ห์ร้ายเหลือนะคะ นั่นคือสิ่งที่เพื่อนๆของเราแพ้เขา เพราะฉะนั้น Tower คุณจะจบสำเร็จไหม เพราะ Devil เตรียมดึงคุณไว้แล้วนะคะไพ่ Devil ขึ้นถึง2ใบ ธาตุลมบางคนนะคะ เจทีบอกไว้ก่อนนะคะ <coughs> อันนี้ใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะไพ่ขึ้น เหนือธรรมชาติ เหนือธรรมชาตินะคะ คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต นะคะ หลังจากที่คุณตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง ถามว่าเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีไหมเจทีเห็นเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีทางด้านความรู้สึกของคุณ คนใหม่ Lover Queen of Cup ก็เข้ามา ส่วนคนเก่าก็กลับมาหึงหวง ดึงรั้งคุณไว้นะคะ และพร้อมที่จะ ทำให้คุณอยู่กับเขานะคะ แบบ ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นอะทำให้คุณหลงอะเขามีวิธีทำนะคะเจทีไม่รู้ว่าอะไร แต่คนเนี้ยเป็นคนที่ เก่ง เก่งกาจ มากสุดยอดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงทางสังคมด้วยภาษาคำพูดของเขา คำพูดของเขาเนี่ย มันเป็นในลักษณะของ Mercury เป็นการใช้ภาษาที่เป็นและเก่ง นะคะ นะคะ เพราะฉะนั้น ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะไพ่สามใบเนี้ย ไม่รู้อะนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะคะ เพราะคุณเองมีเสน่ห์ The Star อาจจะมีชื่อเสียงฐานะทางการเงินหรือสังคมดี มันอาจจะทำให้คนคนนี้นะคะ ไม่อยากปล่อยคุณไปนะคะนะคะขอดูข้อความจากเขาหน่อย คุณจะ มีความสุขอะนะคะ แต่เป็นความสุขที่แบบ มันสุขแบบเอาออกจากหัวไม่ได้เจ๊ที อย่าทำอย่างนั้น อย่าไปไกลๆจากฉันก็จะพูดอย่างนี้นะ ทิ้งความเคยผูกพันอะไร เพลงของใครเนี่ย โอ้ยรอยยิ้ม ห้าถ้วย อย่าทิ้งฉันไปนะคะ ฉันอยากเห็นรอยยิ้มของเธอ ขณะปากหวานนะคนนี้เจทีจะบอกให้ The Magician เนี่ยนะคะ เพื่อนไม่ทิ้งกัน ไหนบอกไม่ทิ้งกัน นะคะ ไหนบอกว่าเราจะไปด้วยกัน เราจะไม่ปล่อยมือนะคะ นิทาน Prince of Pentacles เขาอาจจะเป็น The Star นักเตะ นักร้อง ดารา นักแสดงอะไรก็ได้นะคะ ไหนบอกเธอภูมิใจในฉัน ฉันเป็นเรื่องเล่าของเธอใช่ป่ะ ฉันเป็นเรื่องเล่า ไหนบอกว่าเธอรักฉัน หรือเรื่องนั้นโกหกนะคะ นี่ รักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ Queen of Cup เขาอยากบอกคุณข้อความจากเขาเขารักคุณนะคะ แต่ความรักของเขา เขาแสดงออกแบบไหนเจทีไม่รู้ทำไมคุณรู้สึกอยากเลิก อันนั้นเพื่อนๆรู้ดีที่สุดนะคะ น้ำเต็มแก้ว ฉันแค่ไม่อยากทำอะไรตอนนี้นะคะ เธอคือสิ่งที่ฉันผูกพัน เธอคือคนที่ฉันอยากมีลูกด้วย เธอคือคนที่ ฉันอยากดูแลแต่นะคะ บางครั้ง คำพูดของเขามันอาจจะรุนแรงกับคุณ คำพูดของเขามันอาจจะทำให้คุณรู้สึกพังเจ็บไปบ้างนะคะ แต่นั่นก็เป็นเพราะเขาขี้หึงและใช้อารมณ์เก่งนะคะ บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอน ถ้ามองจากตรงนี้ขอโทษนะคะแปดดาบ ขอโทษที่เคยทำไม่ดีด้วย ขอโทษนะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนั้นร่มสีเทานะคะไพ่แปดดาบ อยากปกป้องอยากคุ้มครอง คนที่ตัวเองรักเหมือนกันนะคะ แต่การกระทำอาจจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาพูดนะคะ ก็ระวังการจบ การสูญเสียการพังอะไรด่วนกระทันหันในตัวของตัวเองนะคะ อาจจะมีเรื่องด่วนเข้ามาหรืออะไรบางอย่างนะคะ ส่วนตัวเขาเอง Devil นะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจ เป็นคนที่ชอบใช้อารมณ์ เป็นคนที่ ชอบ control นะคะ นะคะ อย่าทำให้เขา Devil นะคะ <laughs> อ่านแบบนี้นะคะไพ่ใบนี้นะคะ น่าพาไปอาบน้ำมนต์จริงนะเพื่อนๆเนี่ย โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรา เจทีไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเจทีดูราศีให้ก่อน ราศีมิถุนดูไปแล้วนะคะ ราศีมังกรดูไปแล้วนะคะถูกธาตุน้ำราศีมังกรขึ้นอีกสำหรับหนึ่ง Queen of Swords ธาตุลมอาจจะไปดีลกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กถือดาบ อ่ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่เปิดไพ่ Romance Angel จะรีบไปไหนเจทีโอเคนะคะ ขออนุญาตขอดูไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ อยากแนะนำเพื่อนๆว่าอะไรความรักครั้งนี้นะคะ Soulmate นั่นเห็นไหมคะ เขาไม่ปล่อยคุณทั้งคู่ของเขา Soulmate นะคะ วันนี้คุยกับลูกดวงไป soulmate บอกว่าอะไร soulmate สามารถ มีได้หลายคนและ soulmate ก็พี่น้องนู่นนี่นั่นเพื่อนได้นะคะ ก็คือมาเจอกันแต่คนนี้เป็นเนื้อคู่ของเพื่อนๆของเรานะคะ อาจจะเป็นอดีตชาติก็ได้ Tower Devil นะคะ Passion นะคะ Tower Devil ขึ้นถึง2ใบเป็นอดีตชาติ ไพ่2ใบนี้ sense แรงทั้งคู่ด้วยนะคะ นี่ก็ sense นั่นก็ sense นะคะ เขาอาจจะ sense ได้อีกอย่างหนึ่งคุณอาจจะมี sense อีกอย่างหนึ่งด้วย Passion นะคะ Codependency เจทีบอกนะระวังไปลุ่มหลงเขาเยอะนะคะ ต้องพอประมาณเพราะดึงดูดกันสูงมากทางด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ คิดเหมือนกัน อะไรก็เหมือนกันหมด เพราะฉะนั้น ระวังนะคะไพ่ใบนี้ เสียความเป็นตัวของตัวเองวันๆไม่ต้องทำอะไรละนั่งคิดถึงเขา <laughs> วันๆไม่ต้องทำอะไรละ มาเดี๋ยวทีจะพาไปกินน้ำมนต์ อาจจะเป็นเขาหลงคุณก็ได้นะคะ trust นะคะ สถานการณ์นี้นะคะ เรียกร้องให้คุณมีศรัทธา <coughs> กับตัวเองกับความรักเยอะๆนะคะ รักใครก็รักให้เป็นอย่าใช้อารมณ์นะคะ Finish and Career เขาอาจจะ support เรื่องเงินเรื่องทอง หรือคุณ support เรื่องเงินเรื่องทองกัน เป็นคู่ support กันได้นะคะ ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงให้คุณศรัทธาในความรัก รักอย่างมีสติด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ารักไม่มีสติเราไปลุ่มหลงเขามาก จนเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ตัวเราจะรู้สึกพังซะเองนะคะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้เขาไม่ action อะไรนะคะ มันทำให้เราคาดหวังสูงคิดเองเออเองแบบเนี้ยนะคะ แล้วการรอคอยบางสิ่งบางอย่าง อาจจะให้ชาวธาตุลมของเรานะคะ อึดอัด จนเป็นอาการนี้ก็ได้ โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อนอย่าลืมนะคะ ชาวธาตุลมของเราแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในช anel นี้บอกหน่อยค่ะ ชาวธาตุลมตอนนี้อาการเป็นยังไงด้านล่างนะคะ เจที459สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ